สองคือจอมไต สำหรับราชโอรสทั้งสองพระองค์ของข้าพเจ้า มีนิสัยผิดแปลกแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน เทพไทย มีนิสัยจิตใจเมตตาเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่แก่ไฟฟ้าประชาชน ส่วนจอมไต มีนิสัยเอาแต่ใจอยากแก้หยังก็ต้องได้สมดังใจเจ้าของ สีไพเอ๋ย
เจ้าค่ะเสด็จพี่
พี่อยากให้เจ้าคอยบอกคอยเตือนลูกแน่สิ่งใดบ่ถูกต้องสิ่งใดบ่ดีบ่งามอยากให้เจ้าซอยบอกซอยสอนเขาแน่
เสด็จพี่เจ้าค่ะ ก็ธรรมดาของลูกชายคนเล็กนั่นแหละเจ้าค่ะ อาจจะสุขสน อยากรู้อยากเห็น เป็นธรรมดาของคนฉลาดนั่นแหละเจ้าค่ะ ไผสิแสนดี คือลูกชายคนโปรดของเสด็จพี่กันละเจ้าค่ะ
สีไพถึงจังใดเจ้าก็เป็นแม่อย่างน้อยๆถ้าเจ้าซอยบอกซอยสอนเขาอาจจะเสือฟังเจ้าบ้างก็ได้นะสีไพ
เจ้าค่ะเสด็จพี่
พวงทอง
เพคะเสด็จพี
แล้วมื่อนี้ลูกเต้าไปทั้งใดกันเบิดละพวงทอง
สงสัยบรรทมบ่ทันได้ตื่นเพคะคุณวินกันยังบ่ทันได้เห็นนะไหมคะ
ไปขอนแก่นไปกินข้าวเหนียวไปผูกเที่ยวไปเที่ยวงานใหม่ ถึงยามเดือนหกก็เที่ยวบุญบังไฟ ให้บอกเคยไปที่บ่เห็นแก่นขอน ใครเปิดพัดลมโอ้ยมันเย็นแท้ ขอถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ
เอามาแล้วบอกคุณวิน
มาแล้วพะยะค่ะ เดี๋ยวนี้พระราชโอรสทั้งสองทรงตื่นพระบรรทมพร้อมจะเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่แล้วพะยะค่ะทูลเชิญองค์ชายเทพพระไทยองค์ชายจอมใจเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ คมเสด็จพ่อเสด็จแม่ขอถวายบังคมพระราชโอรสทั้งสองพะยะค่ะ
เออ
ความสุขจงมีแก่พวกเจ้าทั้งหลายเถิด
พะยะค่ะ
เอ้าจอมไต ขึ้นมาหาพ่อกับแม่ไปอย่างยังยืนยังสั่นละลูกคือว่านางร้องให้เป็นระเบียบเรียบร้อยคือเทพไทยเนี่ย
แอน เสด็จพ่อพะยะค่ะ จอมไตสิยืนและสินั่งน่ะมันก็มีคุณค่าจำเก่าหรอพะยะค่ะเสด็จพ่อใช่สิบักจอมไตก็เนี่ย มันมาเป็นลูกไส้คนโปรดที่ได้พิเศษพระไทยเสด็จพ่อน่ะจะค่อยจับผิดแต่จอมไตแม่นว่าเสด็จแม่
แมนจะจอมไตลูกของแม่
ลูกเอ้ยเพิ่นมาเป็นกษัตริย์สร้างข้องป่านกรุงไพปัญหาใดยากยุ่งหาแนวแก่ซอยกันสันตลู
เสด็จพ่อเสด็จแม่ไปคะ จันแดงน่ะมีเรื่องมาสบายใจอยากกราบทูลเพคะเสด็จพ่อ
มีเรื่องอันใดหรือจันแดง
ก็ตั้งแต่จันแดงเขามาอยู่ในเวียงในวังน่ะเสด็จพี่จอมไตน่ะก็มาเคยมาเหลียวแลจันแดงเลยเพคะเนี่ยจันแดงกระทองในตังวาสี่เดือนแล้วเสด็จพี่จอมไตน่ะก็มาเคยมาดูแลมาเคยมาถามไทยจันแดงเลยเพคะจันแดงน่ะอยากรู้ว่าจันแดงเขามาอยู่ในสถานะอย่างเพคะเสด็จพ่อ
วิน มึงเห็นคุณหนูจันแดงดัดจริตไหมเฮ้ย
มึงพูดไปบอกไปอยู่ในฐานะอะไร
คุณหนูจันแดงอยากทราบว่าเจ้าของอยู่ในสถานะอย่างพนาวิน
เออ
อีน้าบอกให้ก็ได้เพคะ
บอกมาเลยนะ
สงสัยจะอยู่ในสถานะจินตลากะมั้ง
อะไรสถานะจินตลา
สถานะหมอลำ
โอ้ยมันคนละอย่างอันนั้นมันก่อนลำไอ้บ้า
นี่จันแดง เจ้าไม่อยู่ในเวียงในวังเนี่ยเจ้าก็มีความสุขดีทุกอย่างอยู่แล้วเจ้าน่ะสิต้องการอย่างอีกจันแดงฮะ เราว่าทางที่ดีนะดูแลแล้วก็ใส่ใจลูกในครรภ์ของเจ้าของให้ดีนะเป็นยัง
แม่
บ่ต้องมายุ่งกับเราเข้าใจบ่เฮ้ย
นี่แหละเนาะเพิ่นว่าธรรมศาสตร์เสือพงเผากาดำแม่นเสี่ยวขนคำมาเสียบแซมเต็มล่าง ก็ยังแซวแซวห้องกากาทุกเสาคำขึ้นว่าดำกันจะเข้าเอาขาวป้ายกับบ่งามดอก
แม่นละเพคะเสด็จพี่ จอมไต เจ้าอย่าคิดนะว่า สิ่งที่เจ้ากระทำสมนีนะพ่อกับแม่สิบ่ฮู้บ่เห็น
อ้าว
คิดใหม่ทำใหม่ เอาตัวอย่างพิเทพมาไทยจักหน่อยนี่เป็นอย่างลูกหลาน
ถูกต้องล่ะเพคะ
น้อยเสด็จพี่พวงทอง จอมไตเป็นโอรสหม่อมฉัน
ถูกต้องพะยะค่ะ
สิริสิเสือหม่อมฉันสิบอกสอนเขาเองเจ้าค่ะ
ใช่
ว่าแต่เสด็จพี่เถิด บอกสอนลูกชายที่แสนดีของเสด็จพี่ให้ดีกันแล้วกันเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่
พัชยา ถูกต้องที่สุดเพคะ
แมนบนา
เนียนเพคะ พระมเหสีว่าต้องมาเป็นห่วงพวกมอมฉันหรอกเพคะ
ออกไปนะ
เป็นห่วงหนาลูกๆของพระมเหสีดีกว่า เจอลมหนาวมาสามสี่งานรู้สึกว่ามือนี่แป้งแต่บ่ค่อยเข้านานะเพคะ
เดี๋ยว มึงบอกใส่ไผ่
พ่อใส่บักบิน อ่ะพระโอรส อ่ะมองจากมุมนี้ไปคือไม่ตะพูนาจืดๆจางๆแต่เพคะ ล่มฉากไปเหนียวน้ำปลาล่างนาเลยด้วยเพคะ
เสียใจ
พอมึงตายถึงค่อยเสียใจ
พ่อกูไม่ได้ตายหนีนะ
ไม่อยากคะ
กูจะบอกมึงให้เด้อ เจือเจือจางจางนี่มันเป็นหนาค่ะมึงจะหาบอกไปทั่วหลาย
มันเป็นอย่าง
เสียงค่ะ
อ๋อเสียงหัวหน้า